สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เราจะไป ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ถวายวัดนะครับผม วัดที่พื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ อันนี้เรากำลังเดินทางไปช่วงเวลา 7 โมงกว่าๆนะครับผม แต่ผมออกจากบ้านมาก็ 6 โมงประมาณ 6 โมงนะครับ 6 โมงเช้า อันนี้เส้นทางที่ออกไปจากตัวอำเภอวัดโบสถ์ ก็น่าจะค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับ ก็จะมีทุ่งนา บรรยากาศที่นี่ดีนะครับ เพราะว่าวันนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ 23 องศานะครับ ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก เส้นทางก็ค่อนข้างที่ จะไกลนะครับผม ถ้าถ่ายหมดนี่น่าจะประมาณสักชั่วโมง <laughs> คลิปนี้น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายต่อที่วัดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรา ไปติดตามการติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้ชุดก็ไม่ใหญ่มาก เอาที่ใช้งานได้พัดลมอะไรเงี้ยครับ พัดลมแสงสว่างเอาไว้เวลาที่พระเขาปฏิบัติธรรมกันนะครับ อันนี้ก็มีผู้ร่วมบุญช่วยกันมานะครับ อันนี้คุณลุงขี่นำทางไป เพราะว่าถ้ามาคนเดียวนี่มาไม่ถูก จะหลงป่าแล้วออกไม่ถูกนะครับผม อ่ะไปติดตามกันเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงบริเวณวัดแล้วนะครับ วัดนี้ชื่อวัดป่านาขามนะครับ อำเภอวัดโบสถ์ห่างจากตัวอำเภอน่าจะประมาณ 17 กิโลนะครับ ทางที่เข้ามาก็ไม่มีเสาไฟฟ้านะครับที่นี่ ก็คือไม่มีไฟฟ้าใช้นั่นเอง มีพระอยู่หนึ่งรูป แล้วก็วันพรุ่งนี้จะมีงานกฐินนะครับ รับกฐินก็นิมนต์พระจาก ที่อื่นมาร่วมทำการรับกฐินนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูในบริเวณส่วนบริเวณของวัด วัดป่านาขาม ก็อันนี้ก็ทำการก่อสร้างเป็นวิหารนะครับ หลวงพ่อท่านอยู่แบบสมถะ ตอนนี้หลวงพ่อก็กำลัง กวาดพื้นอยู่นะครับ วิหารก็กำลังก่อสร้างไปนะครับ ผมก็ยังไม่เคยมานะ มาครั้งแรก พอดีมาเจอพี่ กัลยาณมิตร เกี่ยวกับเรื่องการบำรุงศาสนาก็ไม่เห็นแล้วก็พื้นที่นี้ไม่มีไฟฟ้าใช้เลย ส่วนที่เป็นโคมเสาอยู่เนี่ยก็เป็นเสาไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ญาติโยมได้นำมาถวาย เพื่อให้มีแสงสว่างแล้วก็ มี พระ แล้วก็ น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรการเดินธุดงค์ มาปฏิบัติธรรมที่นี่ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะใช้น่าจะเป็นระบบปั่นไฟเอานะครับ เพราะว่าจะต้องทำการสูบน้ำจากน่าจะเป็นน้ำห้วย ที่ขึ้นมานะครับ อันนี้เราก็ จะมาติดตั้งโซล่าเซลล์ระบบชุด เล็กๆนะครับไม่ได้ทำชุดใหญ่ เพราะว่างบไม่ถึงนะครับ ก็ทำตามที่กำลัง เราจะทำได้ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มาหลายๆคน อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง สูบน้ำนะครับผม สูบน้ำขึ้นจาก น่าจะเป็นบ่อบาดาลนะครับไม่ใช่น้ำห้วยนะบาดาล ก็สูบขึ้นไปขึ้นแท้ง ก็ต้องเปลืองน้ำมันนะครับผมเพราะว่าที่จะต้องสูบน้ำขึ้น ไปค่อนข้างก็หลายน่าจะ หลายเมตรนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่หายดีนะหลังยังหักอยู่ต้องใส่ที่บล็อกหลังมา อันนี้เดี๋ยวมีพี่คนก็มาช่วยกันนะครับผม ก็จะมาช่วยกันเดินระบบ ที่จะใช้ได้ก็คือพัดลมตู้เย็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับตู้เย็นสักขนาด5คิว เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผม อุปกรณ์ผมก็จะมีมาก็ พวกสว่านพวกอะไรนะครับ อันนี้ รถยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ส่วนบริเวณนี้เป็นที่ ปฏิบัติธรรมในการเดินจงกรมนะครับ ก็น่ามาปฏิบัติธรรมนะครับที่นี่ค่อนข้างที่จะเงียบ เดินในนี้ก็ยุงไม่กัดนะครับเพราะว่าห้องไม่หมดละ ส่วนด้านนู้น ก็จะเป็นแท้งน้ำนะครับ แท้งน้ำอยู่นู่น ส่วนนี้ลูกน้อง 4-5 ตัวกัดเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ว่ามาเมื่อกี้มันเห่าไปแล้ว อันนี้คุณลุงก็จะมาช่วยกันนะครับ ส่วนเรื่องแผงโซลาร์เซลล์กำลังเดินทางมานะครับ อันนี้โคมไฟเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ พื้นที่น่าจะประมาณสัก10 ไร่ได้มั้งครับ10 ไร่ถึงไหมพี่
ไม่ถึงโยม
อ๋อไม่ถึงอันนี้หลวงพ่อนะครับ ครับผม อ๋อไร่หน่อยๆอ๋อ6
6 ไร่
ไร่หน่อยๆครับผม หลวงพ่ออยู่องค์เดียวใช่ไหมครับ
ตอนนี้มาจำวัดอยู่2 องค์
อ๋อมารับกฐิน
ใช่
อ๋อ
แต่มารับกฐินเขา
ส่วนใหญ่ก็จะมีพระมาปฏิบัติธรรม
ไม่เขาประจำอยู่นี่มีสององค์
ก็
อ๋อประจำอยู่นี่มี2 องค์ น้ำนี่น่าจะเป็นน้ำบาดาลเนาะ
น้ำบาดาลก็ใช้ไม่ได้
อันนี้สูบ
เจาะบ่อมันไม่ออกว่า น้ำบาดาลมันเค็มครับ
อ๋อมันเค็มครับ อันนี้เจาะบ่อเองเนาะ
เจาะบ่อ
เราก็สรุปแล้วเป็นน้ำบ่อ
น้ำบ่อ
น้ำบ่อแต่ใช้ไม่ได้
บ่อไม่พอใช้ขาดแคลนน้ำ
เค็มหน่อยน้ำก่อย
ขาดแคลนน้ำนะครับ
ก็ลองจากเนี่ย
ครับ
ลองน้ำฝน
จากไอ้ สายคาอะไรเนี่ยนะ
ครับอ๋อ
เนี่ยทำอ่างไว้รองไว้ก็สูบขึ้นพอมัน
ครับ
ฝนตกเยอะก็สูบขึ้นมาใส่แท้งเอาไว้
อ๋อครับผม
ก็ทำอยู่นู่นห้องส้วมถ้ามันเสร็จเผลอๆก็ทำอ่างหรือไงไม่รู้อะ
ครับ
ทำอ่าง
อ๋อนี่กำลังทำห้องน้ำใหม่เนาะ
ทำห้องน้ำใหม่ไปชมดูได้เลย
ครับ ครับผมเผื่อใครจะร่วมบุญเนาะจะได้บอกเข้าไป นี่เราพาไปดูวัดก่อนเดี๋ยวเรื่องโซลาร์เซลล์ก็ว่ากันนะครับผม อันนี้ถือผมก็ยังขับรถมาได้นะขนาดหลังหักนะเนี่ย คือผมไม่ได้ปีนหลังคานะเพราะว่าปีนไม่ได้ อันนี้เป็นบริเวณที่จะสร้างห้องน้ำใหม่ประมาณ5ห้องนะครับ น้ำก็จะสูบมา ลองจากน้ำฝนด้วยเอาน้ำฝนมาลง ที่แทงนะครับแล้วก็เก็บไว้ใช้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้คุณลุงบอกว่า น้ำที่นี่เจาะบ่อบาดาลไม่ได้เพราะน้ำมันจะเค็มก็โดยการใช้น้ำบ่อขุดเอาน้ำบ่อมานะครับ ที่นี่ผมว่าคาดว่าน่าอุดมสมบูรณ์เพราะดูที่ไอ้เจ้าตูบเห็นไหมเจ้าตูบอ้วนตับเลย <laughs> อ้วนตับเลยตัวนั้น นะไม่เห่านะครับไม่เห่า แต่อันนี้น่าจะเป็นไอ้เจ้าเสือ ก็หน้าตาค่อนข้างที่จะดุนิดนึงแต่ว่า ไม่น่าจะกัดนะครับ ถ้ากัดก็เจ็บนะ <laughs> ถ้ากัดก็เจ็บละ บริเวณอย่างที่หลวงพ่อบอกนะครับ6ไร่กว่าๆไม่ถึง10ไร่ นี่บริเวณแท้งที่มาสูบน้ำเก็บไว้นะครับ น้ำมาขึ้นแท้งที่นี่ ก็ร่มรื่นเงียบสงบเพราะว่า ไม่ติดถนนถนนก็จะเข้ามานี่ก็ค่อนข้างลำบากคนเมาห้ามขับเข้ามานะครับอาจตกคลองได้ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวรอพี่แกกำลังเอาแผงโซล่าเซลล์มานะครับแผงก็จะติดตั้งแผงเดียว เป็นระบบเล็กๆนะครับแต่ว่าใช้งานได้ แต่ส่วนเรื่องระบบใหญ่ก็เดี๋ยวค่อยรวบรวมทุนมาอีกทีหนึ่งนะครับร่วมด้วยช่วยกันทำบุญนะครับบำรุงพระพุทธศาสนา อันนี้ก็จะมีทีมช่างมานะครับทีมช่างอาวุโส <laughs> อันนี้ไม่เคยเจอหน้ากันมาเพิ่งมาเจอครั้งแรกเนาะ มาเจอครั้งแรกเลย ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน เพราะว่าพี่อุ๋ยแกคนชอบทำบุญ
ครับ
ก็ไปเจอกันพอดีน่าจะรู้จักกันทาง YouTube
อ๋อครับ
ก็ผมก็คนพิโลกอ่ะ
อ๋อครับ
ก็พอดีเลย ไอ้ทุนเราก็มันก็ไม่ได้มีมากไง
อ่าฮะ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันละนิดละหน่อย
มีน้อยทำน้อยไปแล้ว
พอได้มีแสงสว่างเดินปฏิบัติธรรมเนาะ
ครับ
แต่พัดลมก็ใช้ได้กลางวันพัดลมใช้ได้
เขา
ถ้าตู้เย็นสัก5คิวผมว่าได้นะ
5 คิวได้ไหม
ได้ครับเป็นตู้เย็นอินเวอร์เตอร์5คิวมันจะกินอยู่ประมาณ50วัตต์ เดี๋ยวไปสมทบทุนเก็บตังค์อีกหน่อยเดี๋ยวเอาแบตมาเพิ่ม
เนาะ
ตอนนี้ก็มี
แบตเพิ่มก็จะดีนะ
ตอนนี้มีเท่านี้ก็ร่วมไปก่อน
ครับ
นะร่วมด้วยช่วยกันก็ออกของมั่งออกแรงมั่งว่ากันไปเนาะ เดี๋ยวรอเราติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับอันนี้ก็ให้ดูความคืบหน้าที่วัดไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับยอยักษ์เขี้ยวใหญ่สวัสดีครับ